กล้วยสุก อันนี้บ้านจานจานซื้อมา
ซื้อมาสิ อย่ามาจับหนูนะงาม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 เชื่อหน่อย
เชื่อและดูจริง
อย่ามาจับหนูนะ งามงามงาม เวลามาหาหมูเด้งต้องระวังหัวเข่านะครับโดนหัวเข่า งามงามงาม อย่ามาจับหนูนะ สามคนสามคนช่วยกันสี่เลยก็ได้มั้ยคนละฝั่งยกยก
อ้าวก็ได้
เอา มันง่ายอย่างวะ ตกหนัก อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยเชือกฟังเชือกฟังฝั่งนี้
เอาปล่อยเขาไป
อย่าเพิ่งนะ
หมูแตกสลายหมูแตกสลายเลย
เอา อย่าเพิ่ง เอาดิไอ้เอ็งไม่เอาออกให้ผมพร้อมหนึ่งสองสาม
เอาแล้ว
โอเค เยี่ยม
หมูแตกสลาย
แตกไหม
หักไหมนะ
ไม่แตก โดนน้ำหนัก
โอเค
ไอหัวไปยังนั่งอยู่ข้างบนนะบอก
หรือจะเองเอาแบบพญานาคพันด้วยก็ได้อะ
เอาดิ หันแล้วก็แห่อย่างเงี้ย
ตรงนี้อาจจะเป็นน้ำไงไม่
อนาคอนด้า
โผล่มาแค่ตัวปุ๊บพันกับไอ้นี่อยู่สู้กับ
มันจะโดนตัวหมูเด้งแล้วมันจะไม่สวยต่อไป
น้อยอย่าทำอ้วนทำไม
แปลว่าถ้างั้นหางยื่นมาตรงนี้หน่อยได้ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ก็ผ่านไปเลยโคตรแปลก ขอโทษครับ
ขอโทษเลย
โดนหัว
เดี๋ยวอาจารย์จะใส่เสียงให้นี่อย่ามาจับหนูนะ
กูไม่ได้จับกูจะแดกเว้ย
อย่ามาจับหนูนะ
ไม่ได้จับกูจะแดกปิดกั้นอารมณ์ปิดกั้นอารมณ์
งำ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  ทำไมโฟงได้ยินไม่ได้เหรอ หมูเด้งโดนแล้วนะครับ หมูเด้งโดนครับ อย่ามากินหนูนะ
โดนแดกแล้วมึงอะมึงกินอะไร
โอ้โหโอ้
เอาใหม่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 
ตายซะ ตายซะ
กินนะกินนะ กินแล้วนะ กูกินนะบอกเลย
ปอดเขาเถียงอยู่
เอาครับ หน้าว่าใหญ่แค่ ว่าใหญ่แค่ไหน
เอาเพียงเหรอ
ไม่ไหวแล้ว อ๋อรู้แล้ว
หมูเด้ง vs อนาคอนดา
ไม่ใช่อะ
ไล่ผี
ไม่มันหัก
ไอสัตว์
เฮ้ยรันชั่วจังหวะ
มึงจับเองนะ
อ่า
ไม่ต้องขึ้นรถกู
ระวังระวังระวังต้องระวัง
ต้อง อันนี้
อ่ะช่วยกัน
จานบอกยังไม่ได้กดอัด
อุ้ยขอบคุณ นี่
เสียงเขียดคนน่ารักแป๊ดแป๊ดแป๊ด
อ่ะเรามาทำขนกัน ดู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 
ยาสีฟันง่ายกว่า แบงแบงน็อตแบงแบง
นี่แบบนี้
เขียวเขียวพี่ด้วย
ใส่ไม่ให้เต็มไปเลย ขน
ใช่เลย
พี่แก้มให้กางเกงตูดสูงก็แค่ไม่ใส่กางเกง
ให้ช่วยไหม
ไม่เอาขอบคุณครับ
ใช่เลยด็อกเตอร์
เอ้ยมันคล้ายๆตัวนี้เหมือนกันเว้ย
ทำไมไม่ให้ผมช่วยอ่ะ
กิเลน
เดี๋ยวช่วยนะเต็มใจด้วย
เอาเลยช่วยกันใส่มา
ไอ้โรคจิตนัด
ให้มันเหมือนมีขนนะ
เหมือนขอนไม้อ่ะ
รีบฝึกตนและเตรียมรับหัวกับศัตรู
เฮ้ยรู้แล้วน็อต
มากมาย
น็อตรันใส่แบบนี้ใส่แบบนี้ เป็นขั้นแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ เป็นขั้นแบบนี้
กลัวคุณต่อย
อย่าให้มันยาวอย่าให้มันเต้นยาว
มันไม่กระจาย
เองน็อตเองบังกล้องเรา
ผมตัวใหญ่โถ
สร้างนายให้ชายแท้ฟังดูแบบว่าชายเหนือชายโคตร
เอาพี่
รู้ได้ไหมเขา
ทหารสปาร์ต้าไงชายเหนือชาย
เร่งเร็ว
พัดแรงกา
คนชอบกลับบ้านไป ดูทุกวัน ปิด แต่งตัว
พี่อย่าพูดเลยผมฟังทุกซีซั่นอ่ะตัวอะไรวะ
ไว้
ให้เราตั้งชื่อ
อันนาคไหล
ตั้งชื่อ
อันนาคไหลอนาคอนดาพญานาคปลาไหลอันนาคไหล นาค X
อะไร ชื่อมันเนี่ยอะไร
อะไร
อะไร
อาหลง
มันคืออะไรวะ ชื่อมันคืออะไรใช่แหละชื่อมันอะไร
ชื่ออะไรอะไร What's your name? You.
You.
No, no, no.
You.
What's your name?
I am you.
I am you. No, old man, shut up. What's your name?
I am me.
I'm me. He is me and I is you.
มันช่วย save มาแล้ว
มา
อย่าห้ามกูกูจะกินหมูเด้งมา อย่าห้ามจะกินหมูเด้ง
เฮ้ยมาคุยกันก่อน
เออโทษ
แม่จ๋า แม่เป็นไงคอหนู
นี่แน่นี่แน่ ปล่อยปล่อย เดี๋ยวโห
น็อตช่วยหน่อยน็อต
ไหว ลูกตาเนี่ยบิดมาข้างหน้า
พอได้แล้วพอได้พอได้พอได้
เหมือนอะไรวะ
เฮ้ยก็สวยดี ดึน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 เฮ้ยรดน้ำรดน้ำรดน้ำด้วย ฉีดน้ำไป
โดนกูไอ้เหี้ย
ต้องเป็นน้ำเป็นสายยางถึงจะเหมือนว่ะ จังหวะนี้ได้มาก
ผักบัวไหม อันนั้นรถจนต้นไม้งอกอ่ะ เออถ้าเราไม่ทิ้งแล้วเรามาเอาเมล็ดแบบต้นไม้มายัดใส่หมูเด้ง ได้ไหม
อยู่ที่ต้นไม้ตัวดินแบบไหน